เอาไป2,500,000เนาะเพิ่นจะทอนมาอยู่ 70,000 70,000 70,000 กับ 5,000พี่น้องเงินทอนเนาะ สบายดีเนาะสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุคูสุคนเนาะสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านสบายดีFC ทางต่างประเทศเนาะ วันนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวอ้นคือเก่าเนาะบ่าวอ้น อ้นสุวันนะพน Channel นะจ๊ะเนาะ มื้อนี้เนาะบ่าวอ้นก็สิมา ไปกาด บ่าวอ้นก็สิมา พาทุกคนเนาะไปเบิ่งอัตราแลกเปลี่ยนในประเทศลาวคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าหลังจากที่เราเฮ็ดคลิปไป ตั้งแต่ต้นเดือนเนาะประมาณวันที่ 2บ่ วันที่2ของต้นเดือนเนาะ มามื้อนี้เนาะวันที่20เดือน6เนาะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอัตราแลกเปลี่ยนเนาะอัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนในสปป.ลาวกันว่า มันมีอัตราแลกเปลี่ยนเท่าใดแล้วก็ มันมี เงินบาทของไทยนี่ มันจะแลกได้เท่าใดเนาะก็คือมื้อนี้เนาะ อ้นจะมา แลกเงินเนาะแลกเงินก็คือ ทั้งหมดพี่น้อง2,500,000 กีบพี่น้อง นี่เนาะ 2,500,000 กีบพี่น้อง มันจะมีอยู่25ใบเนาะ ตัวนี้ก็เป็นใบละแสนพี่น้องใบละแสน ใบละแสนเนาะ ใบละแสนก็คือเป็นใบที่แพงที่สุดในสปป.ลาวละใบที่มีค่าสูงสุดละ เดี๋ยวเราจะมานับกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้1 ล้านเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้2 ล้าน1 2 3 3 4 5พี่น้อง2,500,000 กีบเงินลาวเนาะ 2,500,000 กีบเงินลาวจะแลกเป็นเงินไทยได้จักพันบาทพี่น้อง อัน บ่ว่าสิได้หลายใบหรือบ่นะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ต้องติดตามกันชมกันเบิ่งเดี๋ยวอ้นก็สิพาไป แลกเงินอยู่บ่อนที่เราแลกคลิปก่อนเนาะ คลิปก่อนหน้านั้นก็คืออัตราตอนนั้นก็เรทอยู่ที่ กีบแลกบ้านเนาะอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่515เนาะ ก็คือ 1,000 ต่อ 515,000 กีบพี่น้องแต่ว่าตกมาฮอด ปลายเดือนนี้เนาะ ปลายเดือน 6 นี่ วันที 20 เนาะ อ้นที่ไปแลกนี่ มันจะได้เท่าใดพี่น้อง มาติดตามเบิ่งนำกันพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจะได้เท่าอันสองใบคือเก่าหรือบ่ เพราะว่าตอนเฮาไปแลกตอนนั้นก็ได้แต่สองใบพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเงิน 2,500,000 เนี่ย 25 ใบนี่จะแลกได้จักใบพี่น้อง มาติดตามชมเบิ่งนำกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้นคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าอัตราแลกเปลี่ยนมันจะสูงขึ้นบ่ หรือว่าจะຫຼຸดลงบ่เนาะ ก็ต้องไปเบิ่งตัวจริงพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็จะเดินทางไปแลกกันเลยพี่น้อง
โอเคเนาะ ทางที่อ้นจะไปนี่ก็เป็นทางข้างๆ มซ เนาะ ตอนนี้ก็เนาะ ก็จะเป็นคณะเฮียนภาษาเวียดเนาะ ภาษาเวียดนาม กะอยู่ใน มซ นี่กะสามารถเฮียนได้หลากหลายภาษาเนาะ ว่าจะเป็นภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่นเนาะ หรือว่าภาษาฝรั่งเศสเนาะ คนลาวกะมักนิยมที่จะมาเฮียนเนาะ ตอนนี้เนาะ เราก็จะไปที่ฮ้านแลกเปลี่ยนที่อ้นเคยไปเปลี่ยนเนาะ ในต้นเดือน มาเบิ่งกันว่าปลายเดือนเนาะ เรทเงินมันจะตกอยู่ 1,000 ต่อจักกีบเนาะเจ้า ตัวนี้เนาะก็จะเป็นเส้นทางดงโดกเนาะ ขี่มานี่มันจะเป็นต่อหน้า มซ พี่น้อง กะปูคอนกรีตอย่างดีเนาะ ตัวนี้ อยู่ขวามือเนาะ จะเป็นทางเข้ามหาวิทยาลัยแห่งชาติ ป้ายเบ้อเริ่มเลยพี่น้อง ตัวนี้เนาะจะเป็นไฟแดง ถ้าเลี้ยวไปทางซ้ายเนาะ ก็จะออกไปทางบ้านคำหุ่งเนาะ ขี่ซื่อขึ้นไปจะเป็นสายน้ำเงิน แต่ตอนนี้เราจะไปซื่อเนาะ จะเห็นว่าสองฟากข้างทางทางพุ้นเนาะ ก็จะเป็นร้านขายพวกโทรศัพท์มือถือ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับลำโพงต่างๆ เนาะ แล้วก็จะมีธนาคารพร้อมเนาะพี่น้อง กะโทรศัพท์ที่นิยมใช้ใน สปป. ลาว ก็จะเป็นพวก วีโว่ ออปโป้เนาะ ที่ราคาบ่สูงเนาะ ก็มีหัวเว่ยต่างๆ นะเจ้า ตอนนี้เราก็เลี้ยวขวามาเนาะ ລ້ຽວຂวาขึ้นไปเนาะ ตัวนี้อันที่เป็นตึกสีน้ำเงินตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นคณะภาษาจีนเนาะ คณะขงจื้อเนาะ ตัวนี้ก็หากะก่อสร้างแล้วพี่น้อง กะคนลาวก็นิยมมาเฮียนเนาะ เฮียนภาษาจีนเนาะ เพื่อจะไปสื่อสารกับคนจีนเนาะ นักธุรกิจจีนเข้ามาใน สปป.ลาวเนาะ คนที่แปลภาษาได้ก็จะมีเงินเดือนค่อนข้างสูงนะเจ้า เลี้ยวขวาไปนี่ก็สามารถเข้าไปในตัว มช. ได้พี่น้อง แต่ว่าเฮาไปซื่อเนาะ ก็จะมีร้านขายยา ร้านตัดผม ร้านแปลงรถต่างๆ เนาะพี่น้อง ก็จะมีร้านพวกบุฟเฟ่เนาะ ร้านขายเอกสารต่างๆ กะจุดหมายปลายทางของเฮาก็ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง ก็จะมีขนส่งเนาะ ขนส่งรุ่งอรุณนะ เลยไปจักหน่อยก็จะฮอดร้านที่เฮาจะไปแลกเงินกันแล้วพี่น้อง สังเกตเห็นบ่ ร้านแลกเงิน ที่เฮาเคยมาแลกในตอนต้นเดือนนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเรทเงินมื้อนี้ในวันที่ 20 เดือน 6 2022 นี่จะอัตราจะเท่าใด เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้อง
โอเคเนาะ ตอนนี้ก็บ่าวอ้นก็มาฮอดสถานที่และอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาไปแลกเบิ่งว่าเงิน 2,500,000 นี่ สามารถแลกได้เท่าใดเนาะ แลกเงินหน่อย 499 อ่ะ อัตราแลกเปลี่ยน เขาจะแลกอยู่ 5,000 5,000 บาท ฮะ เรทนี้เนาะ 2,425,000 เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 75 ใช่ โอเคเนาะ ตอนนี้เราก็แลกเงิน 2,500,000ได้อยู่ 5,000แล้วก็จะได้เงินทอนอีกพี่น้อง เดี๋ยว เราจะ ไปต่อกันเลย โอเคเนาะตอนนี้เราก็ แลกเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ระหว่าง ที่เรากลับเราก็ได้ซื้อชานมเจ้าดังเนาะ อันนี้เป็นชานมไข่มุกจากไต้หวันเลยนะสูตรไต้หวัน ก็ วัยรุ่นลาวนักศึกษาลาวก็ นิยมชมชอบกิน อ้นก็มักคือกันพี่น้อง ครับ อากาศมันร้อน โอเคเอามาสรุปกันเลยพี่น้อง วันนี้เนาะเราไปแลกเงินพี่น้อง 2,500,000เนาะ2,500,000กีบเงินลาว มันได้เงินบาทอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 5,000พี่น้อง 5,000เนาะ 5,000แล้วก็เอาไป 2,500,000เนาะเพิ่นจะทอนมาอยู่ 70,000 70,000 70,000กับ 5,000พี่น้องเงินทอนเนาะอันนี้ได้เงินเหลือเงินทอนมาจากอันที่เราไป 2,500,000ก็เรทอัตราแลกเปลี่ยนของมื้อนี้เนาะวันที่20มันจะตกอยู่ นี่เลยตามนี้เลยพี่น้อง เห็นบ่485อัตราแลกเปลี่ยนเนาะเรทแลกเปลี่ยนก็คือ เงินบาท1,000 บาทต่อกับ 485,000 กีบพี่น้อง ก็ สรุปง่ายๆก็คือ จากที่ต้นเดือนเนาะมันขึ้น อัตราแลกเปลี่ยนขึ้นเนาะขึ้น515เนาะ1,000ต่อ 1,000ต่อ 515,000นะพี่น้องแต่ว่าตกมาวันที่20เดือน6เนาะปัจจุบันที่โอนไปแลกนี่ก็ มันจะลดลงมาเนาะมันจะลดเหลือเพียงแต่400,000 1,000ต่อ 485,000พี่น้อง ก็ลดลงมาเนาะ การลดลงมา หลายเติบอยู่ได้ ลงมา30,000พี่น้อง 2,500,000ได้อยู่ 5,000 บาทพี่น้อง อันนี้เป็นเงินบาท เงินไทยแท้ๆเลยพี่น้อง จากร้านแลกเปลี่ยนเนาะ ได้มา5ใบพี่น้อง5ใบกับเงินลาวอีก1 2 3 4 4ใบ เนาะเอาไป25ใบได้มาอยู่9ใบพี่น้อง ก็เป็นหยังเนาะเรทเงินมันจึงตกลง ก็เพราะว่าทางรัฐบาลได้ออกควบคุมพี่น้องได้ออกพันธบัตรเนาะ เพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อในประเทศลาวฉะนั้นก็คือ อัตราเงินลาวจะแข็งขึ้นแน่ก็ เงินบาทเนาะก็จะอ่อนค่าลง เพราะว่าทางรัฐบาลเพิ่นได้เร่งใส่ ภัยเงินเฟ้อนี่เนาะถ้าบ่รีบจัดการก็จะอาจจะเป็นคือประเทศนอกก็ได้อย่างประเทศ ศรีลังกาพวกนี้เนาะก็ เฮ็ดให้ อัตราเงินลาวบ่มีราคาฉะนั้นเนาะเพิ่นก็เลยออก มาตรการเนาะ ก็คือออกพันธบัตรเนาะให้ประชาชนเอาพันธบัตรไปเข้าธนาคารเนาะเพื่อ แล้วก็รัฐบาลจะมีเปอร์เซ็นต์ให้ก็คือ20%ต่อปีเนาะพี่น้องของเงินฝากเนาะ ถ้าผู้ใดมีเงินหลายเนาะเอาไปเข้าธนาคารก็จะได้1ปีเนาะเขาจะได้ดอกเบี้ย 20% พี่น้องถ้าอ้นมีเงินหลายก็อ้นก็อยากไปฝากคือกันนะเพื่อจะกินดอกเบี้ย 20% พี่น้อง ที่อ้นแลกมาก็คือจะไปซื้อเครื่องเนาะตอนนี้ไปซื้อเครื่องมาขายพี่น้อง อ้นก็ขายเครื่องออนไลน์คือกันก็ต้องได้สั่งเครื่องมาแต่ประเทศไทยคือกันเพื่อจะมาขายเป็นเงินกีบคือกันเนาะแต่ว่าเราไปซื้อเนี่ยเราต้องแลกเป็นเงินบาทก่อนพี่น้องจึงสามารถซื้อเครื่องอยู่ประเทศไทยได้เนาะ ได้มา 5,000 พี่น้อง 2,500,000 ได้ 5,000 สืบเนื่องมาจากภัยเงินเฟ้อเนาะก็คือรัฐบาลเพื่อที่ควบคุมหารอัตราแลกเปลี่ยน ถ้า อัตราแลกเปลี่ยนเรทนอกมันสูงเนาะรัฐบาลก็ จะแจ้งปรับใหม่แล้วก็ปิดเนาะเอามาเบิ่งกันเนาะเรทธนาคารเปรียบเทียบกับเรท ร้านแรกเมื่อกี้เนาะ นี่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นว่า เงินบาทเนาะ กีบแลกบาทเนาะก็คือถ้าซื้อข้าวนี่481 จุด 470 ถ้าซื้อเข้าธนาคารเนาะแต่ว่าถ้าขายออกเด้ขายออกจะอยู่ที่เรท485.28เนาะก็คือมาเทียบกับเรทธนาคารกับเรทนอกก็คือเท่ากันเลยพี่น้อง เพราะว่ารัฐบาลเพิ่นจริงจังเนาะในการ อัตราแลกเปลี่ยนเรทนอกกับ เรทธนาคารให้มันเท่ากันเพราะว่า เรทนอกเนาะมักจะเอาเปรียบผู้ไปแลกเนาะผู้ลูกค้าที่ไปแลกก็คือเรททางนอก จากที่อ้นไปแลกคลิปก่อนหน้านี้ก็คือ เรทธนาคารอีกแบบแล้วก็เรทนอกอีกแบบนึงบ่ตรงกันแต่ว่ามาปัจจุบันนี้เรทนอกกับเรทธนาคารถือว่า ใกล้เคียงกันเลยเนาะก็จะบ่หลุดบ่ลื่นกันหลายเพราะว่า ถ้ารัฐบาลบ่ควบคุมอัตราแลกเปลี่ยนร้านทั่วไปเนาะบ่ซ้ำมันเรทแบบนี้ก็เฮ็ดให้ประเทศก็จะเฟ้อไปเรื่อยๆฉะนั้นเนาะ รัฐบาลเพิ่นจึงออกมาตรการก็คือ เรทร้านแลกเปลี่ยนกับเรทธนาคารให้ใกล้เคียงกันพี่น้อง บ่เอารัดเอาเปรียบกันหลายพี่น้องก็อย่างที่เห็นเนาะเราก็ แลกมาได้ 5,000 ก็ถือว่า เกินงบเกินคาดพี่น้องว่าได้หลายใบอยู่ได้5ใบใช่ไหม2,500,000เนาะได้5ใบ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะที่อ้นเอามาฝาก ก็สำหรับข้อมูลตัวใดที่ขาดตกบกพร่องหรืออาจจะเว้าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวอ้นก็ขอ กล่าวคำว่าสบายดีเนาะขอลาไปก่อนเดี๋ยว ต้นเดือนหน้าอาจจะเรทเงินอาจจะลงกว่านี้เนาะเดี๋ยวเรามาไปแลกอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแต่เท่านี้เนาะ บ่าวอ้นลาไปก่อนบ๊ายบาย